นะคะ ขนาดราคาไม่กี่บาท มึงก็ยังไม่มีเงินซื้อ มึงก็ยังมายืมของกูนะคะ ไม่ทวงไม่ถามก็ไม่พูดนะคะ หนีหนี้ไปเลยนะคะ วันหนึ่งลำบากกลับมาหาเรา ไม่ไม่พิมจะช่วยคนแค่ครั้งเดียวนะคะ การที่เราจะซื้อใจคนด้วย ความมีน้ำใจอะ่ะ เออ มิตรไมตรีที่ดีอ่ะ การเป็นคนดีมันซื้อมันซื้อใจคนไม่ได้นะคะ เพราะว่าคนมันจ้องจะเอาเปรียบกัน ไม่เสียใจเลยนะคะ พี่น้องวันนี้ไม่เสียใจเลยแล้วพิมพ์ก็บอกเขาก็พูดเหมือนแบบพิมพ์ก็รู้แล้วค่ะว่ายังไงก็ไม่ได้คืนนะคะ เพราะว่าของเรามันราคาถูก แต่ก็ไม่เป็นไรคนคิดว่าสิ่งที่เราเจอในเมืองไทยอ่ะมันเยอะแล้วมันมากแล้ว มันไม่เท่าเมืองนอก ไม่เท่าสังคมเมียฝรั่งที่อยู่ต่างประเทศ
โอ้ yes เที่ยวโน่นเที่ยวนี่ กินแต่ของดีๆ เซลฟี่ในที่หรูหรา ลูกนี่รู้ไหม ผมนี้นั่งแดดมามา วิงวอนขอความเมตตา
ฮัลโหลชีวิตสาวไทยในสวีเดนสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก่อนใดก็ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งใหม่และเก่าเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามีเรื่องดราม่าอะไรมาเล่าให้ฟังนะคะ เตือนภัยมิจฉาชีพในสวีเดนนะคะ เลิกได้เลิกซะนะนิสัยอยากได้ของคนอื่นนะคะ ไปฟังกันเลยจ้าเมื่อวานนี้พิมพ์ได้ทำการลงคลิปไปเกี่ยวกับคนโกงในสวีเดนล่าสุดนะคะ เป็นเป็นเจ้าของเพจนะคะ เป็นแอดมินเองด้วยนะคะ เกี่ยวกับคนเป็นคนดีนะคะ เป็นนักบุญนะคะ ช่วยเหลือเอ่อทวงความยุติธรรมให้กับคนไทยในสวีเดนที่โดนโกงหรืออะไรต่างๆ นางช่วยนางเป็นตัวตั้งตัวตีทุกอย่างนะคะ แต่ก่อนที่จะมาเข้าเรื่องนะคะ นางคนนี้นะคะ เจ้าของเพจเนี้ยนะคะ เขาเป็นคนที่ดักทางคนไทยด้วยกันในการทำมาหากินนะคะ หวังดีประสงค์ร้ายนั่นเองนะคะ ทุกคนหวังผลประโยชน์เข้าตัวเองนั่นเอง การสร้างเพจมาช่วยเหลือเป็นการมันเป็นการสร้างมาเพื่อบังหน้าความชั่วความเลวของตัวเองนะคะ พี่น้องคะแล้วก็ตอนแรกๆที่ขายของนะคะ คนโดนกันเยอะมาก นางคือนางจะแกล้งนะคะ แกล้งคนเอ่อคนที่ขายของในเพจบ้านไทยมาร์เก็ตนะคะ เป็นตลาดขายอาหารเมื่อก่อนเนี้ย ตอนที่พิมพ์ขายใหม่ๆนะคะ แต่พิมพ์ไม่โดนนะคะ พิมพ์ไม่โดนนะคะ พี่น้องก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ พี่อาจจะเป็นแม่ค้าใหม่หรือเปล่า แต่ว่าคนแม่ค้าใหม่จริงๆเนี่ยจะโดนนางตลอด ถ้านาง ถ้าเบอร์สวิตให้นางอะไรประมาณนี้แล้วมันไม่ใช่เบอร์สวิตบริษัทนางก็จะแจ้งนะคะ โทรสกัดไปจับ เพราะนางก็ขายของ ขายทุกอย่าง ขายทองนะคะ ขายของผ่อน นางดักทุกทางทุกคนในการทำมาหากินนะคะ มือสองหรือมืออะไรทั้งนั้น นางจะว่าของทุกของทุกคนที่เอามาขายเนี่ยเป็นของปลอมนะคะ ของนางเป็นของจริงคนเดียวนะคะ มันจะมีเฉพาะคนหลงเชื่อคนที่อยู่อยู่ในขบวนการเดียวกับนางแค่นั้นเองนะคะ พวกนี้มันทำเป็นขบวนการนะคะ แล้วแล้วมีดราดราม่าใหม่อีกล่าสุดนะคะ ใครที่ยังไม่รู้เข้าไปดูกันได้เลยนะคะ โกงกันมาค่าหวยเป็นล้านเลยนะคะพี่น้องเป็นล้านเลย ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ไปดูกันได้ที่เพจส่งเงินไทย เอ็กซ์บาร์ สุภาพรสวีเดนนะคะ ก็ พวกนี้นะคะ ตัวเองผิดแท้ๆนะคะ ก็พูดให้ตัวเองถูกดูดีนะคะไอ้คนไม่รู้ก็เข้าข้างนะคะ พี่น้องค่ะและแล้ววันนี้เรื่องประเด็นพิมพ์ก็โดนเช่นกันนะคะ พิมพ์เรื่องก็เกิดมาว่า ตามที่พิมพ์จะทำคลิปให้ดูนะคะ เป็นคนที่พิมพ์เคยไปเช่าห้องกับนางตอนนั้นตอนที่เลิกกับแฟนนะคะ แล้วก็มีการยืมเงินอะไรกันตลอดอยู่ นางไม่มีภาระนะคะพี่น้องนางตัวคนเดียวนะคะ แต่นางยืมเงินตลอดกับข้าวกับปลาเราเป็นคนซื้อจนเราออกมานะคะ ออกมา แล้วก็นางไม่มีโทรศัพท์ใช้เราก็ให้นางยืมนะคะ แล้วนางตอนแรกนางถามซื้อเราก็บอกว่าไม่ซื้อหรอกเพราะว่า ยืมดีกว่าของมันเก่าแล้ว ไอโฟน เจ็ด พัทนะคะ พิมพ์ก็ให้นางยืมไปแล้ว แล้วพิมพ์เป็นคนที่ถ้าของไม่ดีก็ไม่อยากจะขายนะคะ พี่น้องคะเพราะว่าพิมพ์คิดอยู่แล้วว่าถ้ากลับไทยพิมพ์จะเอาโทรศัพท์ไปให้หลานใช้นะคะ พิมพ์พอถึงเวลาพิมพ์ก็ทวงแล้วปรากฏว่านางอะทำหายนะคะ แล้วก็มาโทษเราว่าตั้งนานก็ไม่ถามอ้าว ก็ตามในคลิปที่เห็นนะคะ ที่พิมพ์โพสต์ไปรวบรวมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ถามว่าพิมพ์เสียใจไหมไม่เสียใจเลยนะคะ แต่ได้รู้นะ ได้รู้ข่าวนะคะ และเรื่องนี้ก็ส่งไปถึงน้องคิมด้วย ใครใครก็รู้นะคะ ที่น้องคิมที่พูดเก่งๆนะคะ พิมพ์ส่งไปเป็นเพื่อน love อดีตเพื่อน love ที่เขาทะเลาะกันนะคะส่งไปแล้วก็หลายๆคนนะคะ ส่งไปหมดนะคะ เอ่อ ณขณะนี้นะคะพิมพ์ก็คุยกับน้องคิมอยู่นะคะ น้องคิมที่เขา ด่าพูดเก่งๆ มีความรู้เกี่ยวกับรัฐบาลอะไรต่างๆ พิมพ์ชอบน้องเขานะคะ น้องเขาพูดเก่งมีหลักการนะคะ อยากจะมีคำพูดเก่งๆเหมือนน้องเขานะคะ ก็ มันก็ทะเลาะกันคนในสต็อกโฮล์มเนี่ยเขารู้นิสัยนางหมด ทุกคนที่เคยอยู่ใน ที่ได้คบนางคนเนี้ยนะคะ ที่ยืมโทรศัพท์พิมพ์ไปเนี่ย ตั้งถอยห่างกันหมดนะคะ เบื้องเบื้องหน้ารวยทิพย์เนี่ยนะคะ ใช้แต่ของแบรนด์เนมนะคะ พี่น้องคะก็คือของผ่อนน่ะ เออ รวยผ่อนรวยแบรนด์เนมผ่อนนะคะ พวกเนี้ยนะคะ ก็ผ่อนก็ไม่มีเงินนะคะ พิมพ์ถามว่าพิมพ์เป็นคนที่คิดยังไงรู้ไหมคะ พิมพ์เป็นคนใจดีนะคะ พิมพ์คิดว่าเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ถ้าไหนมันไม่ลำบากสำหรับเรา พิมพ์ก็ยินดีช่วยเหลือ แต่บางครั้งความใจดีของเราอ่ะ มันก็ เหมือนเหมือนเหมือนมันมาทำร้ายตัวเราเองอะนะคะ พี่น้อง เพราะเราใจดีมากเท่าไหร่ เขาก็จะไม่มีความเกรงใจเราประมาณนี้ แต่อีกสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่เราได้รับก็คือเราได้รู้ว่า คนคนนี้จะไม่ได้รับความช่วยเหลือจากเราอีก พิมพ์เป็นคนอย่างนี้นะคะ พิมพ์ช่วยเหลือทุกคน แล้วก็ไม่หวังสิ่งตอบแทน ไม่เคยหวังสิ่งตอบแทน แต่คุณต้องทำให้ถูก ไม่ใช่ว่าตัวเองผิด แต่ทำให้ตัวเองเป็นคนถูก อย่างนี้มันก็ไม่ใช่ ถามว่าพิมพ์เสียใจไหมไม่เสียใจเลย เพราะว่าราคาไม่กี่บาทนะคะ พี่น้อง ราคาไม่กี่โคน เดี๋ยวพิมพ์จะไปซื้อเสาร์นี้นะคะ ราคาไม่กี่โคน เพราะว่าพิมพ์ให้สัญญากับหลานแล้วนะคะ พิมพ์จะซื้อไปให้นะคะ เอ่อ ราคาไม่กี่บาทนะคะ แล้วเขาก็พูดว่า อุ้ย ไอโฟน เจ็ด เนี่ยราคาไม่กี่บาทนะคะ มันกี่บาทราคาไม่กี่บาทก็ช่าง เรายืมเขาเขาไม่ได้ให้นะคะ คุณไม่ได้ซื้อ นะคะ ขนาดราคาไม่กี่บาท มึงก็ยังไม่มีเงินซื้อ มึงก็ยังมายืมของกูนะคะ ไม่ทวงไม่ถามก็ไม่พูดนะคะ พี่น้อง คนประเภทนี้มันมีเยอะจริงๆ คนสันดานอวตารนะคะ พวกนี้มันต้องเกิดมาจากขุมขุมนรกชั้นไหนเนี่ย เราคนนี้นะ คนแบบนี้เหมือนที่พิมพ์บอกนะคะ คนจิตใจสันดานแบบนี้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในประเทศ ที่พัฒนาแล้วหรือด้อยพัฒนาคนคนนี้นะคะ คนแบบนี้ก็จะสันดานแบบนี้เหมือนเดิม พวกนี้เปลี่ยนไม่ได้นะคะ พี่น้อง มันถลำไปแล้ว มันถลำไปแล้ว มันเลิกไม่ได้ สำหรับตัวพิมพ์นะคะ ถ้าคนที่ยืมเงินน่ะ ทยอยใช้คืนใช้จนหมด แต่ถ้าวันข้างหน้าลำบากมาหาอีก พิมพ์ก็จะให้นะคะ ถึงไม่ให้เยอะเหมือนเดิมก็จะให้อีก แต่ถ้าใครที่หายไปเลยนะคะ แล้วก็ หนีหนี้ไปเลยนะคะ วันหนึ่งลำบากกลับมาหาเรา ไม่ไม่ พิมพ์จะช่วยคนแค่ครั้งเดียวนะคะ พิมพ์จะช่วยคน เราเป็นคนมีน้ำใจ สิ่งหนึ่งที่สอนให้มนุษย์คนเราอ่ะ คิดได้อย่างหนึ่งคือว่า การมีน้ำใจคนเราไม่ไม่ใช่มันมันเหมือนเป็นหอกมาทำร้ายเรานะคะ ความดีความมีน้ำใจของเรามาทำให้คนไม่เกรงใจนะคะ ต่อไปนี้พิมพ์ก็ ก็คือเอ็นดูเขาเอ็นเอ็นเราค่ะ ต่อไปนี้ก็จะไม่ช่วยเหลือ ไม่ช่วยเหลือใคร ก็คือไม่ให้ใครยืมเงิน ไม่ไม่ให้ยืมสิ่งของ ไม่ให้ยืมอะไรทั้งสิ้น ถ้าให้คือให้เลยนะคะทำทานดีกว่านะคะ ไปทำกับข้าวกับน้ำแจกเด็กแจกคนแก่ดีกว่านะคะ พี่น้อง เพราะว่าการที่เราจะซื้อใจคนด้วย ความมีน้ำใจอ่ะ เออ มิตรไมตรีที่ดีอ่ะ การเป็นคนดีมันซื้อมันซื้อใจคนไม่ได้นะคะ เพราะว่าคนมันจ้องจะเอาเปรียบกัน มันมีเยอะมากนะคะ ในสังคมสมัยนี้ ไม่เสียใจเลยนะคะ พี่น้องวันนี้ไม่เสียใจเลย แล้วพิมพ์ก็บอกเขาก็พูดเหมือนแบบพิมพ์ก็รู้แล้วค่ะว่ายังไงก็ไม่ได้คืนนะคะ เพราะว่าของเรามันราคาถูก แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราซื้อใหม่ได้ เพราะว่าพิมพ์คิดเสมอว่าเขาคงไม่มีปัญญาค่ะ ชาตินี้นะคะ เออขนาดราคาไม่กี่บาท ไม่กี่สตางค์ก็ยังไม่มีปัญญานะคะ ถึงต้องยืมเรานะคะ เราซื้อใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร เราไม่ได้รวยนะคะ แต่มันไม่ได้แพงมาก เรารู้ตัวเองดีว่าเราอยู่ประมาณไหนนะคะ เราควรใช้อะไร เราทำยังไง เราต้องมีสติ เหมือนที่พิมพ์บอก พิมพ์ไม่ใช่คนรวยคน คน เอ่อ ไม่ใช่คนที่มีเครดิตอะไรในชีวิตดีมากๆ แต่สิ่งหนึ่งที่พิมพ์ทำได้ก็คือการเป็นตัวของตัวเอง ตัวเราเป็นแบบเนี้ยนะคะ นะคะ แล้วตอนนี้มัน การที่พิมพ์ได้เจออะไรอะนะคะ พี่พี่ๆน้องๆนะคะ หลายๆคนคิดว่า สิ่งที่เราเจอในเมืองไทยอ่ะ มันเยอะแล้ว มันมากแล้ว มันไม่เท่าเมืองนอก ไม่เท่าสังคมเมียฝรั่งที่อยู่ต่างประเทศ น่ากลัวมาก นะคะ น่ากลัวมาก เพราะทำได้ทุกอย่างเพื่อเงินนะคะ โกงนะคะ หลอกนะคะ หนีหนี้ ทุกอย่างพี่น้องทำยังไงให้ได้เงินนะคะ เพราะว่าถ้าการไม่มีเงินอยู่เมืองนอก มันจะลำบากมากสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะพี่น้องทำคือพวกนี้ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตรอดนะคะไปในแต่ละเดือนนะคะ เออ พิมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะพี่น้องค่ะถามว่ามันจุกไหมมันไม่จุกอะแต่ว่าในชีวิตในเมืองไทยพิมไม่เคยเจอเลยนะคะพิมจะยกกรณีตัวอย่างนะคะคนเราอะถ้าใครดีกับเรานะคะโอ้โหคุณอย่าปล่อยให้หลุดมือเลยค่ะ อืมคุณรักษาคนคนนั้นไว้ให้ดีนะคะ คุณหายากมากแต่บางคนไม่เห็นค่านะคะแต่เมื่อไหร่นะคะที่นึกขึ้นได้อุ้ยเราไม่น่าทำอย่างนี้เลยสายไปทุกครั้งสายไปทุกคนเลยค่ะพี่น้องเชื่อไหมอืมมันกว่าจะคิดได้มันสายไปเสียแล้วนะคะก็เหมือนแบบบางคนมีผัวดีอยู่แล้วก็คิดว่าผัวตัวเองไม่ดีคิดว่าคนอื่นจะดีกว่าแต่สุดท้ายสิ่งที่ตัวเองมีดีอยู่แล้วนะมันดีที่สุดแล้วสำหรับตัวเรานะคะ เออเราไม่ต้องไปไขว่คว้าไม่ต้องไปอยากได้ของใครทั้งสิ้นนะคะเพียงแค่ว่าคนบนโลกมันมันยังมันยังมีอยู่ค่ะพี่น้องวัตถุไม่วัตถุนิยมปัจจัยสี่นะคะค่านิยมนะคะของแบรนด์เนมอะไรสำหรับเมียสังคมเมียฝรั่งพิมพ์คิดว่านะคะส่วนใหญ่นะคะยังใช้ค่านิยมแบบเดิมๆอยู่ต้องใส่แบรนด์เนมถึงจะดูรวยต้องอะไรก็แล้วแต่แต่เบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยนะคะมัน มันสุดที่จะบรรยายออกมาเป็นคำพูดให้พี่ๆน้องๆได้ฟังนะคะ แล้วก็มาถึงกรณีเจ้าของแอดมินเนี่ยนะคะอืม ก็นางก็เข้าไปคอมเมนต์นะคะกับคนโกงน่ะน่าจะกลุ่มเดียวกันนะคะรวมพวกนี้จะมีเป็นกลุ่มนะคะเขาเรียกว่ากลุ่มมิจฉาชีพในต่างแดนนะคะพี่น้องค่ะเออ กลุ่มมิจฉาชีพในต่างแดนนะคะแล้วก็ นางก็ไปคอมเมนต์ว่าโอ้ยคนนั้นน่ะเหรอ ที่คนชื่อสุน่ะเหรอที่ ไปไลฟ์สดแล้วก็อะไรพี่โทรแจ้งเอ่อ Kronofogden แล้วนะแล้วก็ให้พี่ทนายพี่จัดการนางก็รีบลบคลิปเลยลบคลิปที่ไหนพี่น้องยังอยู่เลยค่ะยังอยู่เลยนะคะ เนี่ยค่ะคนอื่นไม่รู้ก็จะคิดว่า อันเนี้ยไม่ผิดนะคะเจ้าของแอดมินนี่ไม่ผิดนะคะ เราก็คิดอยู่แล้วเชียวว่าปิดเพจทำไมอ๋อจะไปโกงเองพี่น้องค่ะจะไปโกงเองแล้วพวกนี้นะคะ มันก็จะมีเป็นกลุ่มเป็นก้อนมันทำงานกันเป็นทีมนะคะเป็นทีมมิจฉาชีพนะคะในต่างแดนมิจฉาชีพในต่างแดนนะคะฟังให้ดีนะคะพี่น้องค่ะเพื่อใครเข้ามานะคะจะได้รู้ทันกลโกงมันมีทุกรูปแบบพวกโกงมันจะสรรหาวิธีการโกงได้ทุกรูปแบบนะคะเพราะในหัวไม่ได้คิดทำมาหากินนะคะไม่คิดที่จะช่วยเหลือตัวเองก่อนในหัวมีแต่จะคิดว่าจะทำยังไงถึงจะโกงได้ทำยังไงถึงจะหลอกได้นะคะถามว่าเอ๊ะ ถ้ามีเบอร์สวิตก็สามารถจับได้ไหมเมืองนอกเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลได้นะคะพี่น้องค่าเปลี่ยนชื่อนามสกุลครั้งละสองร้อยห้าสิบโครนนะคะไม่ยากเปลี่ยนได้ตลอดคุณอยากเปลี่ยนได้ตอนไหนก็เปลี่ยนนะคะโทรศัพท์นะคะเบอร์สวิตคุณก็เปลี่ยนได้เช่นกันนี่แหละค่ะใครบอกว่า ต่างประเทศกฎหมายเขาแรงก็จริงนะคะ แต่ทุกๆที่นะคะ คนโกงอ่ะมันจะหาช่องว่างของกฎหมายโกงมนุษย์ด้วยกันอยู่ดีนะคะ โอ้โห ฉัน ฉันอยากมีเงินแบบเป็นมหาเศรษฐีแบบร้อยล้านอ่ะพี่น้องค่ะ ฉันจะไปเปิดมูลนิธินะคะ ไปช่วยเหลือนะคะ ไป อื้อหือ ฉัน โอ้ ไม่รู้จะพูดยังไงพี่น้อง คือแบบเกลียดมาก เกลียดคนประเภทนี้ เพราะเราอยู่ในสังคมอยู่ในครอบครัวที่ไม่มีการเอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกัน เราโตมาในครอบครัวซึ่ง ซึ่งที่เรียกว่ายากจน ยากจนมากนะคะ แต่การพร่ำสอน การใช้ชีวิตนะคะ พิมพ์คิดว่าทุกอย่างมาจากรากฐานของครอบครัว แต่ละครอบครัวเนี่ยไม่เหมือนกัน ดูที่ว่าพ่อแม่จะสอนเรายังไงนะคะ แต่บางคนก็โทษพ่อแม่ไม่ได้นะคะ เพราะสันดานมันเป็นเอง อยากได้อยากมีนะคะ เตือนนะคะ สำหรับเมียฝรั่งนะคะ พิมพ์รู้นะคะว่าการที่เราได้สามีฝรั่งเนี่ย มันก็มีอยู่แล้วแหละ เมียฝรั่งก่อนหน้านี้นะคะ ใครก็ตามที่เพิ่งเข้ามาสายฝอ หรืออยากมีสายฝอ อยากหาสายฝอ อันดับแรกเลย คุณต้องทำใจนะคะ ทำใจให้ได้ คุณต้อง ต้องเจอแรงกดดันกับเมียฝรั่งด้วยกันเนี่ย กูมีมาก มีน้อย มีน้อย มีมาก กูรวย กูมีบ้าน บ้านกูมีสระว่ายน้ำ บ้านกูอยู่ที่หัวหิน บ้านกูที่เกาะสมุย บ้านกู อุ้ย หลังใหญ่ มีสระว่ายน้ำ อลังการงานสร้าง คุณจะต้องเจอแบบนี้อีก นะคะ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะมาอยู่เมืองนอก ผัวมึงทำงานอะไร ผัวมึงทำ อุ้ยเงินแบบนี้ อุ้ยขับรถเมล์ ว้าย อุ้ยตายแล้ว อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น คุณจะต้องเจออีกนะคะ แล้วอย่างไปเที่ยวนะคะ อันคนเมืองนอกเขาจะไม่ดูกันนะคะ ว่าคุณใส่เสื้อผ้าอะไร ใส่รองเท้ายี่ห้ออะไร ใส่กระเป๋าอะไรนะคะ ไม่สนใจ มีแต่คนไทยมองแต่หัวจดเท้านะคะ ถ้าอีนี่ไม่มีแบรนด์เนม แต่งปั๊บปั๊บเปอร์มา อุ้ย เด็กใหม่แน่นอน เมียฝรั่งเด็กใหม่แน่นอนคุยทับไปเลยนะคะ พี่น้องคะ จากคนปกติดีๆเนี่ย เอ่อ ทำมาหากินปกติเนี่ยแหละ กลายเป็นเศรษฐีระ ระดับเงินล้านภายในพริบตานะคะ ถ้าเจอเมียฝรั่งแบบใหม่ๆ พวกนี้คือยังไงคะ จะดูได้ยังไงว่าเมียฝรั่งเป็นแบบไหน จะปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อพิมพ์ก็เป็น จะปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อแต่งตัวยังไม่เป็นนะคะ พิมพ์พิมพ์กล้าพูดสำหรับเมียฝรั่งใหม่ๆนะคะ ที่มาอยู่ต่างประเทศ คุณจะไม่รู้ว่าการแต่งตัวอะไรยังไงนะคะ คุณยังไม่ได้เข้ากลุ่มได้เข้าสังคมคนไทยด้วยกันนะคะ คุณจะเจอสิ่งนี้แหละนะคะ แต่ถ้าเราอยู่อย่างไม่สนใจใคร ถามว่าดีไหม มันก็ดีนะคะ ไม่ ไม่ดีอย่างนึง คนเราเนี่ยมันมีทั้งคนดีคนไม่ดี มีทั้งเพื่อนดีไม่ ไม่ดี เราโตแล้ว เราแยกแยะออกว่าคนไหนดีไม่ดี ขนาดพิมพ์คิดว่าพิมพ์แยกแยะถูกแล้ว เราก็ยังโดน โดนเพราะว่าความมีน้ำใจของเรานะคะ เลยกลายเป็นว่าให้คนอื่นมาเอารัดเอาเปรียบเรานะคะ หลังจากนี้ไปพิมพ์ก็ ไม่ได้คิดอะไรนะคะ พี่น้องค่ะ ชีวิตเขาก็ไม่ได้ดีกว่าเรานะคะ เราต่างหากชีวิตที่เราจะดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น นะคะ แต่พิมพ์เกลียดการเอารัดเอาเปรียบกันคนไทยด้วยกันนะคะ กว่าจะหาเงินได้ในต่างแดนเนี่ยยากลำบากสำสำหรับส่วนคนส่วนใหญ่นะคะ ก็คือทำมาหากินนั่นแหละพี่น้องขาทำมาหากินทำงานเสียภาษีนะคะถ้าใครที่มีสามีรวยสามีไม่ให้ลำบาก อันนี้เราก็ดีใจด้วยนะคะ มันเป็นวาสนาของคุณ แต่ถ้าเราได้ทำงานเราก็จะดีมากนะคะ พิมพ์จะเล่าถึงกรณีตัวอย่างมีพี่คนหนึ่งเนี่ยรวยมากจริงๆผัวให้เดือนละสองหมื่นโครนนะคะ แต่พี่แกก็ยังไปทำงานทำความสะอาดนะคะ แล้วยังไงรู้ไหมคะ คือแฟนแกเนี่ยให้เงินไปทำบ้าน แกก็ทำหลังแต่พอดีนะให้พี่ให้น้องแกนะคะแกก็ไม่ได้ช่วยเหลือจนแบบว่าตัวเองลำบาก จะเอากับผัวอย่างเดียวตัวเองก็ไม่ได้ทำแกก็ไปทำบ้านหลังนึงไม่ได้โตมากพออยู่พอกินนะคะ ไม่ได้ละสร้างโอ้สองชั้นมีสระว่ายน้ำแกไม่ทำนะคะ เพราะว่ายังไงคนเราต้องสอนให้พี่ให้น้องนะคะ ให้ให้พี่ให้น้องรู้จักทำมาหากิน ไม่ใช่จะรอแต่อย่างเราเมียฝรั่งอย่างเราส่งไปให้ใช้นะคะนะคะ ถ้าวันไหนเราไม่ให้โอ้โห มีผัวแล้วมึงนะเออ มีผัวฝรั่งแล้วลืมพี่ลืมน้อง เออ ลืมได้ก็ดีนะคะ ถ้าถ้าได้อย่างนั้นนะคะ พิมพ์ก็อยากจะบอกตรงนี้นะคะ เพราะว่าพิมพ์อะเจอมาเยอะที่แบบว่า พี่น้องไปสร้างบ้านให้กันนะคะ อะไรต่างๆ ช่วยเหลือพี่น้องคำว่าลูกคนโตพิมพ์ก็เป็นลูกคนโต แต่เราทำยังไงเป็นพี่คนโตที่เด็ดขาดนะคะทำเหมือนพิมพ์นะคะทำให้เขาเห็นไม่ใช่ว่าจะให้เขาทุกอย่างนะคะ พิมพ์ให้ทุนเข้าไปเปิดร้านเครื่องเสียง ให้ทุนไม่เอาสักบาท เพราะหวัง เพราะคิดว่าวันหนึ่งถ้าเราไม่มีสามีนะคะ ให้ลูกให้หลานดูให้อยู่เป็นเพื่อนน้องได้นะคะ ไม่ใช่ว่า โอ้โหกูเปิดให้มึงเลยทุกอย่างนะคะกูออกให้มึงหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างนะ เดี๋ยวกูจัดให้เดี๋ยวกูไปเอากับผัวกูเอง ไม่ใช่นะคะ พี่น้องผัวเมียอยู่ด้วยกันนะคะเขาจะดูนะคะ ถ้าบางคนที่มีเงินพิมพ์จะเล่าให้ฟังนี่คือเรื่องจริง ฝรั่งที่มีเงินจริง ๆเขาก็จะให้เราให้จริง ๆนะคะ แต่เขาดูด้วยนะคะ ดูด้วยว่าคุณใช้ยังไง คุณใช้เงินเป็นไหม ถ้าคุณเอาไปได้แล้วนะคะ คุณถมแต่ให้พี่ให้น้องให้พ่อให้แม่นะคะ เขาก็จะหยุดให้คุณทันที จากที่เคยให้เท่าไหร่เขาก็จะหยุด เพราะว่าเพราะอะไรรู้ไหมคะ ฝรั่งทำงานเหนื่อยแล้ว ถมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มนะคะ ภาษาโบราณเขาเรียกอะไรถมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มนะ เพราะคุณใช้เงินไม่เป็นนะคะ เมียฝรั่งใหม่ๆ หรือเก่าๆก็แล้วแต่ ถ้าคุณเจอสามีรวยหรือไม่รวย แต่ว่าสามีรัก สามีทุ่ม สามีโอ้ยให้เราให้ให้เรา เราต้องดูด้วยนะคะ ครอบครัวเราเป็นยังไง ช่วยเหลือเท่าที่จำเป็น เพราะผู้ชายถ้ามันรักเราก็รักเราจริง ๆนะคะ พี่น้อง แต่เมื่อไหร่ที่เขาถมเราไม่เต็มอะถมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มนะคะ คนทำอะเหนื่อย คนให้อะเหนื่อย เพราะเราหาไม่เป็น เรารอแค่อย่างเดียว แล้วพี่น้อง แล้วเขาก็จะดูไปถึงพี่น้องเราด้วยนะคะ พี่น้อง เขาก็จะดูไปถึงพี่น้องเราด้วยว่า อะไรก็รอแต่เรา ถ้าอย่างนั้นเขาทำมาเขาก็ไม่ได้อะไรเลย เราก็เอาไปให้ครอบครัวหมด ถึงเวลานะคะพี่น้องหลายหลายครอบครัวที่ผัวทนไม่ได้นะคะ กับเรื่องแบบนี้ที่คำว่าถมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มนะคะ วันไหนที่เขาหมดความอดทนเขาไปดื้อๆเลยนะคะ พี่น้องเออ บางคนก็ไม่เอาเลยนะคะ เขาไปสร้างเนื้อสร้างตัวได้ใหม่ เขาไปฟังให้ดีนะคะ คนฝรั่งเขาสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ใหม่ แล้วก็เร็วกว่าเราด้วย แต่เราเนี่ยถ้าถมครอบครัวเท่าไหร่ไม่เต็มเนี่ยนะคะ ถ้าผัวทิ้งไปเราจะหากินเป็นไหม เราจะรู้จักวิธีการหาเงินไหม อันนี้ให้ทุกคนไปตั้งโจทย์ตั้งคำถามให้กับชีวิต แล้วก็วางแผนการใช้เงิน การให้พี่ให้น้องอย่างมีสติ ไม่ใช่มีร้อยให้ร้อยห้าสิบ ไม่ใช่มีร้อยให้เก้าสิบ เก้าสิบห้า เก้าสิบเก้านะคะ ถ้ามีร้อยให้แค่สามสิบก็พอ ชีวิตคุณ คุณต้องสร้างครอบครัวกับสามี ในอนาคตคุณต้องมีลูกนะคะ คุณต้อง คุณต้องสร้างอนาคตตรงนี้นะคะ ไม่ใช่มีเท่าไหร่คุณก็ไปถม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 ครอบครัวหมดนะคะ เอ่อ ไม่ให้ก็อกตัญญู มันไม่ใช่พี่น้องค่ะ เราอะเมียฝรั่งต้องเจอกับอะไรบ้าง อยู่ต่างประเทศเหมือนที่พิมพ์เคยพูดหลายๆคลิปเลย เราต้องเจอกับภาวะกดดันหลายๆอย่างนะคะ ถามว่า เจอดีไหม มันก็ดีนะคะพี่น้อง มันทำให้สอนความอดทนเราด้วย แต่ถ้าคนไหนที่ไม่แบบผัวไม่เคยให้ทำอะไรเลย อย่างเงี้ย อยู่บ้านชีวิตมีความสุข วันหนึ่งจะเกิดอะไรขึ้น แล้วเขาเจอคนใหม่ที่ดีกว่าเราล่ะ เขาอยู่ดีๆหัวใจวายตายหาล่ะ เออ เราจะทำยังไง เออ ถามตัวเองให้ดีตรงนี้นะคะ บางครั้งสามีเรามีแล้ว รวยแล้ว หรืออะไรก็ตาม การหางานทำด้วยตัวเราเองดีที่สุด อย่างน้อยๆนะคะ เวลาเราเกษียณนะคะ เวลาเราเกษียณ เราก็มีเงินเดือนกินไว้ตอนแก่ เราไม่ต้องหวังพึ่งลูกนะคะ เราไม่ต้องหวังพึ่งใคร นะคะ พี่น้องค่ะ ตรงเนี้ย เมียฝรั่งที่อยู่ต่างประเทศ จะ จะมีโอกาสมีอนาคตนะคะ ตรงเนี้ยก็คือเงินเกษียณ มี มีการรักษาพยาบาลอะไรต่างๆ แม้กระทั่งทำฟันนะคะ พี่น้องเหมือนที่พิมพ์เคยทำคลิปไปแล้วนะคะ เขาช่วยเรานะคะ försäkring นะคะ ภาษีช่วยเราในทุกอย่างมันดีแม้กระทั่งสุขภาพ นะคะ การรักษาพยาบาลนะคะ อย่างเช่นการเกิดโควิดเนี่ยนะคะ รถเมล์ให้ขึ้นฟรีนะคะ พี่น้องค่ะ ไม่ต้องเสียเงินนะคะ ทุกอย่างเขา save เขาช่วยเหลือสวัสดิการทุกสิ่งทุกอย่างไปหาเรา ภาษีที่เราจ่ายไปทุกบาททุกสตางค์ที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย เราได้กลับมาเราคุ้มค่านะคะ เราคุ้มค่า แต่ถ้าเราไม่ได้ทำงานเป็นบุคคลที่ไม่มีงานไม่ได้ทำเสียภาษีนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพิมพ์จะมาพูดว่า การขอวีซ่านะคะของพิมพ์ห้าปีนะคะ วีซ่าอุดหรืออะไรนี่แหละหรือแล้วก็การขอสัญชาติของพิมพ์ผ่านภายในห้าวันพิมพ์ทำยังไงพิมพ์ใช้วิธียังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปพิมพ์จะมาเล่าให้พี่ๆน้องๆฟังนะคะ ว่าทำไมมันถึงง่ายแต่ทำไมบางคนเนี่ยรอเป็นปีบางคนสองปียังไม่ได้มันเพราะอะไรทุกอย่างมันมีเหตุมันมีผลนะคะมันอยู่ที่สามีของคุณแล้วก็ตัวคุณด้วยนะคะ พิมพ์จะพูดว่า หญิงไทยนะคะ เมียฝรั่งใหม่หรือเก่าการที่ย้ายไปอยู่ต่างประเทศมันมันมีข้อดีเยอะกว่าคนที่อยู่เมืองไทย ยังไง เราได้มาอยู่นี่เรามีสัญชาตินะคะเราอยู่นานๆกี่ปีขึ้นอยู่กับประเทศนั้นๆว่าเขาจะให้สัญชาติเราเมื่อไหร่การมีสองคนไทยสามารถถือได้สองสัญชาติโดยที่ไม่ต้องสละสัญชาติใดสัญชาติหนึ่งนะคะแต่คนไทยบางคนนะคะก็ยังคิดผิดทุกวันนี้ก็ยังเสียดายอยู่ก็คือขอสละสัญชาติไทย และแล้ววันหนึ่งมันก็เกิดเหตุการณ์ อยากกลับไปไทยสละสัญชาติไทยไปแล้วเหลือแต่สัญชาติสวีเดน อยากกลับไปอยู่บ้าน เหนื่อย เหนื่อยสองเท่าตั้งแต่โควิดมาเนี่ยพี่น้องพิมพ์เชื่อว่าหลายๆครอบครัวคนไทยนะคะเหนื่อยสองเท่าสามเท่าแน่นอนนะคะฝรั่งบางคนสามีบางคนก็ตกงานนะคะพี่น้องกินเงินคนตกงานเงินคนตกงานไม่ได้จ่ายเต็มนะคะจ่ายแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สามเดือนแรกก็อาจจะจ่าย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะหลังจากนั้นก็จะจ่าย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเขาก็ดูด้วยดูที่การงานอาชีพของคุณนะคะก่อนที่เขาจะจ่ายเงินตกงานและกว่าจะได้เงินตกงานเนี่ยก็ต้องทำเรื่องทำกระดาษอะไรยุ่งยากมากมายนะคะแล้วก็ปีนี้ที่มันไม่มีคึกคักในการกลับเมืองไทยนะคะเพราะว่าคนไทยเราเนี่ยตกงานเยอะนะคะแล้วก็ค่าครองชีพอะไรต่างๆก็ขึ้นแบบ โอ้ย ปานจรวดเลยพี่น้องค่ะขึ้นทีเดียวแบบหลักร้อยเลยนะคะเออแล้วก็ เหมือนกับที่พิมพ์เคยพูดไปอะนะคะ พิมพ์อยากให้ทุกคนน่ะเมียฝรั่งทุกคนหรือว่าเมียไทยอะไรก็แล้วแต่หรือใครยังไม่มีผัวใครโสดนะคะใครสาวโสดแก่แม่ม่ายอะไรก็แล้วแต่นะคะอะไรทุกอย่างเราต้องวางแผนไว้ล่วงหน้านะคะเพราะว่าเวลาอะไรมันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย เราจะได้ อยู่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ ลำบากแต่เราไม่ลำบากเราสามารถอยู่ได้หลายครอบครัวเลยเนี่ยตอนเนี้ยนะคะที่โกงกันเยอะมากๆในสวีเดนนะคะคือไม่มีส่งไงพี่น้องเล่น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 ส่งไปเล่นเล่นแชร์เล่นแชร์ผ่อนทองผ่อนเอ่อนู่นเล่นหวยเอ่อพอถูกก็รีบอยากจะได้เอานะคะพอไม่ถูกก็ค้างไว้ก่อนติดไว้ก่อนเนี่ยนี่ใส่คนไทยนะคะพี่น้องค่ะเราก็เป็นคนไทยแล้วก็พูดถูกนะคะ เราก็เอามาพูดในสิ่งที่มันถูกต้องนะคะ เราจะไปเลี้ยวไปอ้อมค้อมทำไมพี่เป็นคนไม่ไม่ไม่ชอบอ้อมค้อม ตรงๆไปเลยให้ให้มันเห็นภาพไปเลยนะคะว่าคนไทยเรามีข้อเสียตรงไหนข้อดีตรงไหนนะคะเออ เนี่ยพี่น้องคันจมูกด้วยเออ ขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็ ตอนที่ใครๆจะไปรู้ค่ะพี่น้องว่าอยู่ดีๆโควิดมันจะระบาดนะคะ เชื้อโรคมันจะระบาดไปทั่วโลก ทำให้เศรษฐกิจย่ำแย่คนตกงานก็เยอะนะคะ เพราะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนทำงานอยู่บ้าน ทำงานอยู่บ้านแล้วก็ต้องเจ้าของบริษัทก็ต้องลดค่าใช้จ่าย พนักงานอยู่ดีๆก็ตกงาน ตุบล่วงตุ๊บเลยนะคะ เออ แล้วก็ไปทุกคนก็ไปกินเงินตกงานนะคะ แต่ทำไมเขาถึงแบบว่าขวนขวายหาเงินนะคะ หางานทำแทนที่จะรอเงินตกงานครบปีหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยนะ เพราะว่าเงินตกงานก็ไม่ได้พอนะคะ บางทีพี่น้องเขาไม่ได้จ่ายเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็หางานทำกันดีกว่า คนไทยส่วนใหญ่นะที่ทำมากินจริงๆนะเขาจะไม่ยอมให้ตัวเองตกงาน อันไหนที่ได้เป็นเงินเขาก็จะมาทำเหมือนที่พิมพ์บอกนะคะ มีเพจขายของก็ขายนะคะ ขายขายขายมีทุน ใครมีทุนก็โชคดีไปนะคะ ใครมีฐานลูกค้าก็ดีไป ใครมีงานประจำบางทีคนมีงานก็ตกงานเยอะแยะมากมาย ไหนจะลูกอีก ไหนจะผัวอีกนะคะ ค่าใช้จ่ายค่ารับผิดชอบ เยอะแยะมากมายนะคะ ในต่างประเทศ แล้วค่าครองชีพก็แบบว่าโอ้โหพี่น้องขา จะกินจะใช้ทุกเดือนนะคะ แล้วก็ค่าบ้านค่าอะไรต่างๆ ค่าอุ้ยทุกชีวิตนะมีค่าหมดนะคะ อยู่ต่างประเทศนะคะ อืม ก็เลยถามว่าถ้าประเทศไทยนะคะ มันเปิด เปิดแบบว่าไม่ต้อง เอ ที เค นะคะ ไม่ต้องตรวจ ไม่ต้องจองโรงแรมกักตัว ถามว่านักท่องเที่ยวจะแห่ไปไหม พิมพ์คิดว่าไม่แห่ไป ไม่แห่ไปแน่นอน เพราะว่าปัญหาทางด้านเศรษฐกิจนะคะ การเงินนะคะ เขาก็ยังไม่อยู่ตัวนะคะ ต้องรอการพักฟื้น เงินในบัญชีกันแทบจะทุกครัวเรือนนะคะ แต่พิมพ์คิดว่าพิมพ์โชคดีนะคะ โชคดีณตรงนี้นะคะ มาเจอโควิดพอดีนะคะ ลูกพิมพ์ก็เรียนจบมีการมีงานพอดีทำนะคะ พิมพ์จึงไม่เดือดร้อนตรงนี้มากนักนะคะ ก็วันนี้ ยี่สิบห้า นาทีแล้ว วันนี้ก็ก็ไม่มีอะไรมาก อยากให้พี่ๆน้องๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พิมพ์ด้วยนะคะ พิมพ์ก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะคะ แล้วก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ๆนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ถูกใจขอแชร์ ไม่ต้องขอแชร์เลยนะคะ แชร์ไปเลยค่ะ ยิ่งดีนะคะ แล้วก็เงินจะได้เข้ารัวๆนะคะ เป็นน้ำชากาแฟ เวลาพูดคอจะได้ไม่แห้งนะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาคุยกันนะคะว่า เอ่อ เรื่องอะไรนะคะ ก็อุบๆไว้ก่อนนะคะ พี่น้องค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ